เช่นกันนะครับ กับหัวข้อที่บอกว่าชีวิตเราลิขิตได้เนี่ย อยากจะ ทวนนะให้เราซ้ำทวนซ้ำเป็นการ after นะครับเป็นการรีวิวกันนิดนึงว่า ถ้าเราจำภาพภาพนี้ได้ กับภาพที่คุณหมอเริ่มต้นการประชุมอ่ะโดยการที่ หยิบนาฬิกาทรายถือนาฬิกาทรายขึ้นมาให้เราดูนะถามว่าเราได้เรียนรู้อะไร นะครับโดยส่วนตัวอยากจะบอกว่าพอเห็นนาฬิกาทรายแล้วคุณหมอว่าเห็นนาฬิกาทรายแล้วเราคิดถึงอะไรในใจนะฮะที่ผมคิดนะฮะ เหมือนหลายคนแหละมันคือการที่เราจะคิดถึงเวลาเลย ทรายทุกเม็ดที่มันร่วงลงมาเนี่ยมันคือเวลาที่เราผ่านไปเรื่อยๆแต่ในที่สุดแล้วอะเราเชื่อไหมฮะถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะในที่สุดแล้วทรายมันก็ร่วงลงมาทั้งหมด ถ้าทรายร่วงลงมาทั้งหมดแล้วก็เปรียบเสมือนเวลาชีวิตเราคงเราหมดลงเราไม่สามารถกลับไปเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขอะไรได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพียงแต่เรากล้าที่จะพลิกความคิดของเรากล้าที่จะเปลี่ยนความคิดของเราแล้วเริ่มต้นกลับมาทำอะไรใหม่ๆเปรียบเสมือนเราพลิกนาฬิกาทรายตรงนี้ให้มันกลับด้านลง ทรายมันก็พร้อมที่จะร่วงลงมาใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่าจากคำว่าสามเหลี่ยมชีวิต เราจะเห็นเลยว่าทุกคนนะมีความต้องการไม่ต่างกันฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของรายได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสุขภาพ นะแล้วรายได้กับสุขภาพที่เรามีอ่ะ ถ้าเรา เข้าใจอย่างลึกซึ้งเราก็จะพบเลยว่า ธุรกิจ เอ็ม สตาร์ ที่เรากำลังเลือกเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่สามารถให้ความสุขของเราได้โดยที่เราพาตัวเองทำให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพที่ดีและสุขภาพที่ดีอ่ะสุขภาพนั้นนำพามาซึ่งรายได้รายได้นั้นนำพามาซึ่งความสุขบางทีบางอาชีพ ได้มาซึ่งรายได้ฮะ แต่ต้องแลกมาซึ่งสุขภาพ บางอาชีพฮะ หลังจากที่เราทำแล้วอ่ะความสุขอาจจะไม่เกิด เราอาจจะ กว่าจะค้นพบความสุขได้น่ะมันก็ถึงเวลาที่มันเป็นบั้นปลายของชีวิตแล้วบั้นปลายของชีวิตนั้นน่ะสุขภาพเราก็อาจจะไม่ดีแล้ว ความสุขของชีวิตของเรา ของเรานะฮะย้ำคำว่าของเราเลยนะนะครับมันคือการที่เราสามารถมีสุขภาพที่ดี การที่เราไม่ป่วยการที่เราไม่เจ็บการที่เราไม่ต้องนอนติดเตียงในอนาคตการที่เราไม่ต้องสมองเสื่อมการที่เราไม่ต้องเป็นคนที่สูญเสียการมองเห็นการที่เราไม่ต้องมีน้ำหนักเกินอันนี้มันคือความสุขฮะมันก็คือสุขภาพที่ดีนั่นเอง ลองคิดภาพนะมันจะดีขนาดไหนถ้าเราสามารถใช้สิ่งที่เรามีเนี่ยคือการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยไปแลกมาเป็นต้นทุนในการสร้างอาชีพในการที่เราแบ่งปันเรื่องราวดีๆของเราออกไปอ่ะให้ผู้คนได้เห็น แล้วผู้คนเห็นสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเราเองเนี่ยมันกลับมาสร้าง ยอดธุรกิจมันกลับมาสร้างเครือข่ายผู้บริโภคที่เราจะสร้างขึ้นในธุรกิจ เอ็ม สตาร์ ของเราได้ ซึ่งตรงนี้นี่เองนะฮะมันก็จะย้อนกลับมาไอ้สามเหลี่ยมถัดมานะฮะที่บอกว่าแล้วชีวิตของทุกคน ชีวิตของเราเองก็จะเป็นชีวิตที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความหวังชีวิตอยู่ด้วยความหวังครับความหวังที่เรามีครับความหวังที่เราอยากได้อยากเป็นอยากเห็นอยากทำหรืออะไรก็ตามที่เราอยากจะประสบเอ่ออยากอยากจะพบอยากจะประสบในชีวิตเนี่ย มันจะเกิดขึ้นนะเริ่มจากอะไรเริ่มจากความเชื่อของเรานั่นเองนะครับเพราะความหวังของเรามันจะเป็นจริงได้ต่อเมื่อเราเกิดความเชื่อแล้วเราลงมือทำ วันนี้ถ้าเราเชื่อนะครับ กับเครื่องมือที่ชื่อ เอ็ม ซา ที่จะสามารถให้รายได้อย่างไร้ขีดจำกัดนะครับ ทำอย่างเดียวครับหาแรงบันดาลใจของเราให้เจอนะครับสิ่งที่ตามมา ถ้าเรามองดูแล้วจริงๆเนี่ย ชีวิตของเราต้องการอะไรฮะต้องการรายได้ต้องการสุขภาพต้องการความสุข สิ่งที่เราอยากจะได้ในชีวิตนะมันต้องขับเคลื่อนด้วยความหวังขับเคลื่อนด้วยความเชื่อขับเคลื่อนด้วยแรงบันดาลใจนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นย้อนกลับมา หาคำว่าสุขภาพนะครับจากสุขภาพที่เรามีเนี่ยเราต้องยอมรับบางสิ่งบางอย่างนะครับเอามาแบ่งปันในวันนี้ มันเป็นยุคที่มันก้าวผ่านมันเป็นยุคที่แตกต่างจากเดิมในอดีต แตกต่างจากเดิมในอดีตยังไงนะครับถ้าเป็นยุคที่ผ่านมา เราจะเห็นเลยว่า ผู้คน จะเข้าใจผิดกันเยอะมากว่าการรับประทานอาหารเสริมเนี่ยมันคือยามันคือการที่จะไปรักษาโรคต่างๆนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีเส้นบางๆอยู่นิดเดียวเอง เราต้องเข้าใจว่า ธุรกิจเอ็มตาที่เราอยู่เนี่ยกับกิจอ่ากับผลิตภัณฑ์ที่เราขับเคลื่อนเนี่ยคือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยมันแตกต่างจากยา คอนเซปต์นะฮะคือแนวคิดเนี่ยมันอาจจะคล้ายๆกันอยู่ ว่ามันดูแลสุขภาพได้มันทำให้ โรคต่างๆบางชนิดนะมันสามารถหายหรืออาการต่างๆมันดีขึ้นได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องพยายามแยกให้ออก แยกให้ออกก่อนว่าอาหารเสริมเนี่ยไม่ใช่ยานะครับในยุคที่ผ่านมาเนี่ยแบ่งปันเรื่องหนึ่งนะครับมีคุณหมอท่านหนึ่ง ท่านบอกว่ายุคที่ผ่านมานะครับผู้คนล้วนแล้วแต่รอให้ป่วยแล้วไปพึ่งยาทั้งสิ้น หมอคนนี้เขากล่าวไว้เห็นภาพชัดเลยนะ นะครับเขาบอกว่า เปรียบเสมือนว่า ตัวท่านเองเป็นหมอแล้วมีหน้าที่ถือตะกร้าแล้วไปรองรับไข่ที่คนแต่ละคนยืนอยู่บนดาดฟ้าแล้วทยอยคือลุมกันโยนไข่ลงมาจากดาดฟ้า และตัวท่านเองเป็นหมอก็เอาตะกร้าเนี่ยไปคอยรับไข่นะครับไม่ให้มันแตก ไข่บางใบที่โยนลงมาจากดาดฟ้าน่ะบางทีก็รับทันแต่ ต่อให้รับทันแต่ก็ยังแตกอยู่ดี ไข่บางใบไข่บางฟองที่โยนมาจากดาดฟ้าน่ะบางทีก็รับไม่ทันมันก็แตกไป ไข่บางฟองรับทัน แล้วก็ถนอมมันอย่างดีมันก็เลยไม่แตก ก็เปรียบเสมือนสุขภาพของแต่ละคนนะสุขภาพของแต่ละคนก็เหมือนกับไข่แต่ละฟองนั่นแหละ นะครับ แล้วแต่ละคนก็จะโยนไข่ลงมานะครับคือไม่ดูแลสุขภาพฮะก็ทิ้งมันลงมาไม่ดูแลเอาใจใส่มันพอทิ้งลงมาปั๊บเป็นหน้าที่ของใครครับหน้าที่ของหมอหมอก็รักษาฮะรักษาหายมั่งไม่หายมั่งรักษาทันมั่งไม่ทันมั่งนะครับคือไปรักษาที่ปลายเหตุ หมอท่านนี้นะฮะท่านกล่าวไว้ว่ามันถึงเวลาของยุคนี้แล้วของยุคที่สามที่เรากำลังอยู่กันตรงเนี้ยนะครับท่านบอกว่าเปรียบเสมือนว่าถึงเวลาที่ท่านจะต้องวิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้า โทษนะฮะท่านใช้ความพูดตรงๆแล้วไปตบ ท่านใช้คำว่ากระบาลนะฮะกระบาลแปลว่าศีรษะนั่นแหละว่าภาษาสุภาพถึงเวลาที่ท่านต้องวิ่งไปบนดาดฟ้าแล้วไปตบกระบาลของแต่ละคนว่าถึงเวลาต้องหยุดโยนไข่ลงมาสักที ท่านรับไม่ทันแล้ว ต่อให้รับทันไข่ก็แตกหมายถึงว่าถึงเวลาแล้วอ่ะที่แต่ละคนต้องดูแลและรักษาสุขภาพของตัวเองอย่าโยนไข่ลงมาให้เป็นภาระของหมอนะครับเพราะอย่างนี้ก็ตามนะโรคเสื่อมต่างๆสังเกตว่าในโรงพยาบาลนะผู้ป่วยเยอะมากหมอเก่งก็จริงฮะแต่รักษาไม่ทัน เพราะมันเป็นโรคเสื่อมโรคเสื่อมคือโรคเรื้อรังที่รักษาไม่หายนะครับเพราะเป็นอย่างนี้ปั๊บมันถึงเวลายุคนี้เราอยู่ในธุรกิจเอ็มตาเราต้องมองเลยว่าเพราะสุขภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ทุกคนหันมาดูแลสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นยุคที่หลังจากช่วงโควิดที่ผ่านมาทุกคนไม่ปฏิเสธนะว่าต้องการสุขภาพและที่สำคัญทุกคนไม่ปฏิเสธครับว่าวันนี้ถูก disrupt ถูก นะครับ ได้รับผลกระทบ ในหน้าที่การงานในเรื่องของรายได้ที่เกิดขึ้น ดังนั้นอยากจะบอกว่าเมื่อทุกคนมองหาโอกาสในการดูแลสุขภาพทุกคนมองหาโอกาสในการที่จะมีรายได้เพิ่มเติมหรือแม้กระทั่งมองเป็นรายได้หลักก็ตามเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นเลยว่า มันเป็นยุคที่ มีธุรกิจที่ชื่อว่าธุรกิจขายตรงธุรกิจที่ มีคำว่าออนไลน์ขึ้นมาแอบแฝงเยอะแยะมากมาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องพิจารณาให้ดีว่าสิ่งที่ใช่จะให้สิ่งที่ เราต้องการได้ นะครับวันนี้จึงอยากจะบอกว่าถ้าเราเห็นภาพบางอย่างเนี่ยที่มันจะเป็นภาพที่เป็นจิ๊กซอว์มาต่อกันแล้วเราก็จะพบว่านะครับเมื่อชีวิตเราต้องการรายได้ต้องการสุขภาพต้องการมีความสุขเราต้องหาสิ่งที่ใช่ให้เจอเราต้องหาบริษัทที่เป็นของจริงให้เจอ และของจริงก็คือบริษัท เอ็ม สตาร์ Network ซึ่งยืนยันเลยว่าที่นี่แหละคือของจริงคือทองแท้ที่ไม่กลัวการพิสูจน์นะครับ และ ด้วยการที่บริษัทยืนหยัดมาถึงปัจจุบันนะครับมากถึง สิบแปด ปีนะครับสิบเก้า ปีย่างเข้าสู่ ยี่สิบ ปีตรงนี้แล้วอะเราก็จะพบเลยว่าเอ็ม สตาร์ ไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยไม่มีเคยเรื่องร้ายๆเลยนะทั้งหมดนะครับวันนี้ข้อมูลต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไป search สามารถไปพิสูจน์ได้นะครับทุกช่องทางเลยที่ เอ็ม สตาร์ ในในโลกออนไลน์ที่เราไปพิสูจน์กับบริษัทเอ็ม สตาร์นี้ได้นะครับเราต้องลึกซึ้งถึงคำว่า เราคือนักสร้างเครือข่ายเราคือ Network Builder เราคือผู้สร้างเครือข่ายวงเล็บมืออาชีพ แล้วนักสร้างเครือข่ายมืออาชีพคืออะไรเราจะสังเกตเลยฮะว่านักสร้างเครือข่ายมืออาชีพเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่เราจะต้องสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้าตามเรามาให้เยอะที่สุดใครก็ตามนะครับที่เข้ามาสู่ธุรกิจ เอ็ม สตาร์ เนี่ยแล้วคาดหวังว่าธุรกิจ เอ็ม สตาร์ จะให้ความสุขจะให้รายได้จะให้สุขภาพที่ดีได้เนี่ยเริ่มต้นจากการเราที่เราใช้สินค้าด้วยตัวเราเองแล้วเราก็นำสิ่งดีๆที่เราได้รับผลลัพธ์จากการใช้สินค้าดีๆกับ เอ็ม สตาร์ เนี่ยก็ไปแบ่งปันสู่ผู้คนเพื่อให้เกิดเครือข่ายผู้ใช้สินค้ากับเราให้มากที่สุดหลังจากนั้นนะครับผู้ใช้สินค้าเมื่อเรามีการดูแลเขาอย่างดีมีการที่นำพาเขานะครับให้มารู้จักกับบริษัทมารู้จักกับ ทีมงานมารู้จักกับความสวยงามของธุรกิจ เอ็ม สตาร์ แล้วนะในที่สุดคนเหล่านั้นนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเขาเอง จากการเป็นผู้ใช้สินค้าสู่การเป็นผู้ที่มีรายได้จากธุรกิจ เอ็ม สตาร์ แล้วก็กลายเป็นผู้นำในที่สุดทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะในธุรกิจ เอ็ม สตาร์ จะบอกว่ามันมีสมการง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเราคือนักสร้างเครือข่ายเราคือ Network Builder นะครับผู้ใช้สินค้านะเครือข่ายผู้ใช้สินค้าของเราอะถ้าเราดูแลเขาจนกระทั่งเขากลายเป็นผู้ใช้สินค้าที่เหนียวแน่นกับเราแล้วนะครับเราก็นำพาเขาเข้าสู่รอบเรียนรู้ต่างๆที่กลุ่มของเรามีที่บริษัทจัดขึ้นด้วยความตั้งใจจริงที่จะแบ่งปันเรื่องดีๆแบ่งปันโอกาสในการสร้างชีวิตนะครับในที่สุดแล้วอะ เครือข่ายผู้บริโภคเครือข่ายผู้ใช้สินค้าที่เหนียวแน่นของเรานะก็จะกลายเป็นเครือข่ายผู้นำในที่สุดทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ย้ำกันเลย ว่าปริมาณที่มากพอก็จะเกิดรายได้ที่ไร้ขีดจำกัดเช่นกัน เพียงแต่เราใส่ใจเพียงแต่เราเข้าใจและเพียงแต่เราจริงจังและถึงเวลาที่จะลงมือทำเพื่อผลงานชิ้นโบแดงที่ดีที่สุดกับ ผลลัพธ์ที่จะสร้างรายได้ขีดไร้ขีดจำกัดรวมถึงความสุขในปริมาณที่มากที่สุดตามที่เราต้องการในชีวิตของเราได้จากธุรกิจ เอ็ม สตาร์ นะครับซึ่งตรงนี้นี่เองนะครับเราจะเห็นว่า สิ่งที่เราทำไม่ยากเลย จากรอบเรียนรู้ที่ผ่านมาเอามาแบ่งปันกันนะครับ เราจะสร้างเครือข่าย ผู้นำเครือข่ายผู้ ใช้สินค้ากับเราอะ ในปริมาณที่มากที่สุดนะ เพื่อรายได้ไร้ขีดจำกัดนะครับข้อแรกเลยครับลงมือทำครับไม่มีอะไรเลยนะฮะลงมือทำครับ คาถาสู่ความสำเร็จครับลงมือทำครับ หลังจากนั้นครับจะลงมือทำทำยังไงครับสร้างรายชื่อก่อน เพราะผู้ใช้สินค้าของเราเนี่ยนะล้วนเกิดจากรายชื่อทั้งนั้นรายชื่อที่เกิดขึ้นไปฟังมาจากไหนครับว่าวิธีการเขียนรายชื่อของเราเนี่ยปรึกษา upline ของเราดูลองเข้าไปฟังในช่องทางต่างๆที่บริษัทเตรียมไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเขียนรายชื่อในพอดแคสต์ที่ที่คุณหมอพนินนะครับได้แบ่งปันไว้ให้นะครับหรือแม้กระทั่งวิธีต่างๆรายชื่อจากคนที่เรารู้จักทั้งหมดนะฮะ เขียนรายชื่อออกมา เพราะรายชื่อเหล่านั้นเราไม่คิดแทนเราจะรู้เลยว่าทุกคนล้วนแต่มีฝันมีความหวังไม่แตกต่างกันกับเรา ชีวิตของเขาก็เหมือนกันกับเรา เขาต้องการอะไรครับ เขาต้องการรายได้ เขาต้องการสุขภาพที่ดี และเขาต้องการความสุขในชีวิตไม่แตกต่างกันกับเรา ธุรกิจนี้ในเมื่อเราเป็นนักถักทอเครือข่าย เราเป็น Network Builder วันนี้เราเริ่มต้นจากการที่บอกกับตัวเองให้ได้ซะก่อนว่าเราคือ Network Builder เราคือนักสร้างเครือข่าย เครือข่ายของเราคือเครือข่ายผู้ใช้สินค้า แล้วเครือข่ายผู้ใช้สินค้าของเราถ้าเราดูแลเขาให้ดี เขาก็จะกลายเป็นเครือข่ายผู้นำของเราในที่สุด โดยการเข้ามาเรียนรู้ในระบบที่ ทีมของเราที่บริษัทของเราจัดเตรียมไว้ให้อยู่แล้ว มันคือเรื่องง่ายที่สุดแล้วที่จะเป็นผลลัพธ์ที่มีค่าสูงที่สุดในชีวิตนะครับ หลังจากนั้นครับ เรา เข้าใจแผนอย่างลึกซึ้งครับ ย้อนกลับไป เพราะธุรกิจ เอ็ม ตา เป็นธุรกิจเงินสดครับ ไม่มีภาระเงินกู้แม้แต่บาทเดียว เอ็ม ตา จึงบอกว่า เอ็ม ตา คือความเสมอภาค ทุกคนเข้ามาสมัครฟรี แล้วหลังจากนั้นนะครับ เพียงแต่ใช้สินค้าด้วยตัวเองที่พัน พี วี ไม่มี fast start ชวนใครเราไปชวนเพื่อนเรา เพื่อนเราจะใช้มากใช้น้อยนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะ เขาจะเริ่มต้นธุรกิจเหมือนกันกับเราเสมอภาค เหตุเช่นเดียวกันกับเราคือสมัครฟรี แล้วก็เริ่มต้นธุรกิจโดยการใช้สินค้านะครับ ที่ครั้งแรกคือตั้งแต่ หนึ่งพัน พี วี ขึ้นไปก็เปลี่ยนสถานะกลายเป็นนักธุรกิจที่สามารถรับรายได้ตามแผน Star Matching ได้แล้วนะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นใครก็ตามที่ซื้อสินค้ามากกว่า พัน พี วี ในแต่ละเดือนนะเขาก็จะได้รับโบนัสส่วนบุคคลคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ทำไมถึงมีข้อนี้ ทำไมบริษัทอื่นจะต้องมี fast start ทำไมบริษัทอื่นต้องมีขนาดของธุรกิจให้เลือก เช่น ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ลงทุนหลักพันหลักหมื่นหรือหลักแสนในบางบริษัท เพราะอะไรครับ เพราะบางบริษัทหรือหลายๆบริษัทต้องบอกว่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทขายตรงในประเทศไทยนะครับ เป็นบริษัทที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้วยเงินสดนะครับ เป็นธุรกิจที่กู้เงินมาทำ พอกู้เงินมาทำเขาเลยมีภาระดอกเบี้ย สิ่งที่เขาต้องทำคืออะไรครับ ต้องหาทางที่ทำให้ภาระดอกเบี้ยของเขาน้อยที่สุดไงนะครับ และวิธีจะทำให้ภาระดอกเบี้ยน้อยที่สุดก็คือจะต้องหาเงินเข้าไปโปะให้ไวที่สุด หาเงินเข้าไปธนาคารให้ไวที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดภาระดอกเบี้ย ดังนั้นเขาจึงหาวิธีการที่จะออกแผนธุรกิจมาที่จะย้ายสต็อกสินค้าจากบริษัทไปเป็นภาระของนักธุรกิจ แต่ไม่ใช่ที่นี่ ไม่ใช่ที่ เอ็ม ตา นะครับ และ เอ็ม ตา จะมองว่า ไม่อนุญาตให้มีการสต็อกสินค้าใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้คือความสวยงามของธุรกิจนะครับ ยังไม่รวมถึงโบนัสข้ออื่นนะครับ ที่บอกว่า โบนัสฝั่งอ่อนโบนัสฝั่งแข็งโบนัสทีมอ่อนทีมแข็งนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเราก็จะพบเลยว่าโบนัสสองทางเนี่ยนะเพดานของรายได้นะมากถึงนะครับสองล้านสี่แสน พี วี โดยที่เราใช้สินค้าต่อเดือนเนี่ยโดยไม่ต้องสต็อกสินค้าไร้ความเสี่ยงใดๆเนี่ยแค่หลักพันต่อเดือนแค่นั้นเอง เราคือเครือข่ายผู้ใช้ผู้บริโภคที่แท้จริงนะครับแล้วจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ไม่เปลี่ยนแปลงและที่สำคัญที่สุดรายได้ที่ไร้ขีดจำกัดจริงๆคือรายได้ที่ ชื่อว่าโบนัส Star Matching นะที่จะจ่ายตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งไปจนถึงชั้นที่สิบสองนะ เรามีสิทธิ์ได้รับอย่างเต็มจำนวนอย่างไร้ขีดจำกัดไม่มีเพดานของรายได้นะครับเพียงแต่เราส่งมอบความสำเร็จให้ผู้คนนะครับถ้าเราเข้าใจอย่างลึกซึ้งเราก็จะพบเลยว่าเพียงแต่เราเป็นคนหนึ่งที่มีรายชื่อเข้าใจแผนออกไปนะสปอนเซอร์คือแบ่งปันโอกาสนะครับไม่ว่าจะเป็น share the product คือแบ่งปันเรื่องสินค้าแล้วก็ไป show the plan พูดถึงความสวยงาม ของผลลัพธ์ที่จะได้รับจาก M-Star อย่างมืออาชีพอย่างมีประสิทธิภาพจริงๆอ่ะในที่สุดแล้วนะครับ เราถ้าเราทำงานพื้นฐานทุกวัน เรา ออกไปทำ สาม เอส หนึ่ง เอ็ม นะครับ สาม เอส คืออะไรฮะคือ Selling คือ Sponsoring นะครับแล้วคือการที่ออกไป Servicing Selling คืออะไรฮะคือไปขายแนวคิดขายนะครับจะว่าขายผลิตภัณฑ์ก็ใช่แต่ไปควบคู่กับโอกาสทางธุรกิจโอกาสที่จะไปเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนนะไปขายแนวคิดออกไปนะครับออกไปแบ่งปันโอกาสออกไปแบ่งปันแผนธุรกิจนะครับออกไปทำการที่ดูแลติดตามให้ผู้บริโภคของเราเหนียวแน่นกับธุรกิจนะเหนียวแน่นกับการใช้สินค้าของเรานะครับแล้วทำ meeting ทุกวันนะสปอนเซอร์ให้ได้ทุกเดือนนะอย่างสม่ำเสมอครับประมาณ ห้าถึงสิบ คนนะเพราะอะไรครับเพราะเราคือ Network Builder ไง เราคือผู้สร้างเครือข่ายไงวันนี้ถ้าเราเข้าใจว่าเราคือ Network Builder เราจะไม่หยุดครับว่าจะทำงานพื้นฐานเราจะไม่หมดรายชื่อนะครับและที่สำคัญที่สุดครับ ถูกคนถูกเวลา ถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จในฐานะ Network Builder จริงๆฮะเราจะมองเลยว่าเราจะเลือกทำงานกับใครงานพื้นฐานที่เราทำเราทำงานกับใครใครที่มีเป้าหมายกับเราคนที่มีเป้าหมายของเราชัดๆนะคาถาเลยนะตั้งแต่เป็นต้นไปมันจะต่อเนื่องว่าเราจะสามารถพิชิตทริปทุกทริปที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งทริปที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคือทริปประตูสวรรค์เมืองจีนในครั้งนี้นะครับ บอกกับตัวเองบอกกับคนใหม่ที่มาในทีมงานของเราถ้าถูกคนถูกเวลาเขาต้องเป็น Bronze Star ได้ครับเขาต้องหาคนซ้ายขวาของเขาเนี่ยเป็น Bronze Star ได้ และคนซ้ายขวาของเขาเนี่ยที่อยู่ซ้ายขวาของเขาเนี่ยทุกคนเลยฮะจะเป็นคนหนึ่งที่รักษาความเป็น Bronze Star เป็นขั้นต่ำในแต่ละเดือน ขณะเดียวกันในเดือนต่อๆไปเขาก็จะพร้อมที่จะหา Bronze Star ใหม่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในแต่ละเดือนนะครับซึ่งพอเป็นอย่างนี้ฮะ ย้ำครับปริมาณผู้บริโภคปริมาณผู้นำที่มันมากพอจากคาถาตรงนี้เป็นบลอนรักษาความเป็นบลอนค้นหาความเป็นบอลใหม่ขึ้นมาคนที่เป็นบอลใหม่ขึ้นมานะมันจะทำให้ มีผู้บริโภคมากขึ้น ผู้นำก็จะมากขึ้นเป็นเงาตามตัว และในที่สุดแล้วนะ ถ้าธุรกิจเอ็มซานะ มันคือธุรกิจที่เราเชื่อและเราบอกกับตัวเองชัดๆนะ เราไม่ใช่ seller เราไม่ใช่นักขาย เราไม่ใช่เซลแมน แต่เราเป็น Network Builder เราเป็นนักสร้างเครือข่าย เราเป็นนักถักทอเครือข่ายมืออาชีพ เราเป็น Network Builder แบบ Professional เราจะพบเลยว่าเราสามารถสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้าได้ เราสามารถสร้างเครือข่ายผู้นำได้ ที่สำคัญที่สุดข้อสุดท้ายครับ อย่าเลิก อย่าเลิก ถ้าเราเข้าใจเราจะเห็นเลยว่าในธุรกิจนี้บังคับให้เรามีรายได้มากกว่าหกหลักต่อเดือนอย่างแน่นอน และรางวัลความสำเร็จที่เกิดขึ้นครับ การสัมมนาพิเศษเอ็มสตาร์พาตะลุยประตูสวรรค์เมืองจีน ระยะเวลาการทำคุณสมบัตินะครับ ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป นับเนื่องไปอีกสี่เดือน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม สี่เดือนเต็มๆฮะที่เราสามารถทำคุณสมบัติ เปลี่ยนแปลงชีวิตนำพาตัวเองและผู้คนในทีมงานของเราไปเยือนเมืองเมืองจีนนะครับ เมืองนี้นะครับจะเป็นยังไงภาพจะสวยขนาดไหน ถ้าเราไปเห็นเนี่ยทริปเนี่ยเราจะได้ไปเยือนสะพานอย่างเงี้ยแกรนด์แคนยอนแห่งจางเจียเจี้ยฮะเป็นที่ตั้งของสะพานกระจกนะครับ ข้ามเขาที่ยาวและสูงที่สุดในโลกที่เอ็มตาจะพาไปเยือนในครั้งนี้นะครับ ยาวและสูงที่สุดในโลกนะนะครับไฮไลท์ตรงนี้ได้ไปอย่างแน่นอน จะมีภาพตัวเราไปยืนอยู่บนสะพานแห่งนี้ไหมสะพานแขวนแห่งนี้นะครับ จะมีภาพเรากับทีมงานเราไหม มันเริ่มต้นวันนี้ฮะและเป็นการเก็บคะแนนที่น้อยที่สุดด้วย ที่ไหนอีกที่เอ็มตาจะพาไปคือไฮไลท์ทั้งสิ้นนะฮะก็คืออีกที่หนึ่งนะครับ นอกจากสะพานจางเจียเจี้ยที่เป็นสะพานแขวนที่ยาวที่สุดและสูงที่สุดในโลกแล้วนะอีกที่หนึ่งครับ ได้นั่งกระเช้าครับ กระเช้าที่จะขึ้นสู่จางเจียเจี้ยประตูสวรรค์ตรงเนี้ยกระเช้าที่ชื่อว่ากระเช้าขึ้นสู่เทียนเหมือนซานเทียนแปลว่าฟ้านะเหมือนแปลว่าประตูนะครับซานแปลว่าภูเขาภูเขาประตูสวรรค์นะซึ่งกระเช้าเนี่ยเป็นกระเช้าที่ยาวที่สุดในโลกเช่นกันนะครับระยะทางของกระเช้าเนี่ยคือทั้งหมด เจ็ดจุดห้า คือ เจ็ดกิโลครึ่งนะฮะเจ็ดกิโลเมตรครึ่งอ่ะเฉพาะเวลาในการนั่งกระเช้าที่ก็ประมาณ สี่สิบ นาทีแล้ว นอกจากของที่เป็นสะพานที่สูงที่สุดในโลกนะฮะสะพานแขวนนะยังมีกระเช้าที่ที่สุดในโลกอีกถามว่าชีวิตเนี่ยจะที่สุดในโลกสักกี่ครั้งครับ ยังไม่รวมถึงนะฮะ ประตูสวรรค์นะเทียนเหมินซาน ท่องไปนะฮะเทียนเหมินซาน ซึ่งประตูสวรรค์ตรงนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆสุดยอดมากๆมันเป็น ช่องประตูในภูเขาอะที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะฮะจู่ๆหินมันถล่มลงมาแต่เหลือกลายเป็นช่องประตูสวรรค์อย่างเงี้ยมันเป็นช่องทะลุออกไปเลยนะครับและอากาศเย็นตลอดทั้งปีนะครับซึ่งในเมืองหูหนานตรงนี้บอกว่าสวยงามมากๆนะครับและเมืองแห่งนี้ไปก็เปรียบเสมือนท่านเป็นคนหนึ่งอะที่กำลังก้าวขึ้นสู่สวงสวรรค์นะนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าได้ไปไฮไลท์ของที่นี่นะครับและเอ็มตาจะพาไปดูจาก วี ที อาร์ ได้ครับ ขาลงครับ ขาลง ถนนที่คดเคี้ยวอย่างเงี้ยแต่นั่งรถบัสลงมานะเป็นรถบัสที่ผู้ขับอ่ะคนขับคือโชเฟอร์เนี่ยชำนาญมากๆทั้งหมด เก้าสิบเก้าโค้ง นับเป็นถนนที่สวยที่สุดในโลกนับเป็นติดอันดับถนนที่สวยในโลกฮะคดเคี้ยวไปตามไหล่เขาตรงเนี้ยนะครับ เอ็มตาพาไป เอ็มตาพาไป ไม่ใช่ครั้งนี้และครั้งไหนยังไม่รวมถึงฮะระเบียงกระจกผันหลงหยานะครับ ระเบียงกระจกเนี่ยยาวทั้งหมดนะประมาณหกสิบเมตรนะครับกระจกนี่หนาไม่ต้องกลัวเลยฮะไปขึ้นไปเดินเนี่ยนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะแตกมันจะหักครับเพราะสร้างขึ้นมาอย่างดีครับคนไปเยือนเนี่ยต้องบอกว่าปีละหลายหมื่นคนนะครับแล้วสวยมากๆบนบนบนสะพานกระจกแห่งนี้รวมถึงอะไรครับลิฟต์แก้วไปหลงลิฟต์แก้วที่สูงที่สุดในโลกอีกแล้วนะครับที่สูงถึงสามร้อยยี่สิบสี่เมตรแต่ลิฟต์ตัวนี้ใช้เวลาแค่นาทีครึ่งฮะสามร้อยกว่าเมตร แป๊บเดียวเอง ทั้งหมดคือที่สุดในโลกสามที่แล้วนะฮะในทริปนี้ที่เอ็มสตาร์จะพาไปขึ้นอยู่กับว่าวันนี้เราบอกกับตัวเองไหมว่าเราจะที่สุดกับเอ็มสตาร์ไม่มีโอกาสไหนแล้วฮะที่เราจะมีโอกาสดีที่สุดที่จะไปเยือนตรงนี้นะครับ สามที่สุดในโลกแล้วนะ อะไรอีกฮะ ตึกมหัศจรรย์เจ็ดสองครับ เป็นตึกที่สร้างเลียนแบบนะฮะเลียนแบบไอตัวเทียนเหมือนซานทั้งหมดนะฮะ ซึ่งทุนการก่อสร้างตกของตึกตัวเนี้ยคือเลียนแบบอ่าไอธรรมชาติทั้งหมดอ่ะใช้ทุนก่อสร้างประมาณ แปดพัน ล้านหยวนนะฮะ จำนวนเงินเท่าไหร่ก็เอาห้าบาทคูณเข้าไป และและด้านในเนี่ยก็จะมีทั้งร้านค้าร้านอาหารนะสร้างเป็นแบบโบราณเลยตัวเราเองนะถ้ากลางคืนจะพาไปถ่ายเอาตัวเองไปแปะตรงนี้ภาพก็สวยมากแล้วไปถ่ายตัวอาคารอีกนะมีรีสอร์ทมีโฮมสเตย์มีผับบาร์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะถัดมาครับนอกจากที่ตรงนี้แล้วที่ไปตึกมหัศจรรย์เห็นภาพนี้ก็พลาดไม่ได้นะ เคยอยากจะไปหมู่บ้านรักไทยที่แม่ฮ่องสอนครับ แต่ไม่ได้ไปสักที ไปหมู่บ้านรักไทยยังต้องใช้เงินเลยฮะแต่สถานที่ตรงนี้เมืองโบราณฟ่งหวงเนี่ยเขต ปกครองตนเองเซียงซีในมณฑลหูหนานที่เอ็มตาจะพาไปในทริปนี้นะฮะยังไม่รวมถึงนะฮะ ฟู่หลงเจิ้นนะฮะหมู่บ้านโบราณในหุบเขาอะที่อยู่ใน มีฉากของน้ำตกนะน้ำตกฟู่หลงนี่ด้วยนะต้องบอกว่าสวยมากๆอันนี้คือสถานที่จะไปในทริปเนี่ยที่เอ็มตาเตรียมไว้ให้กับการที่ขอแค่เก็บคะแนนสี่เดือนนะฮะประมาณแปดสิบคะแนนขึ้นไปแค่นั้นเอง ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆที่สุดในโลกเอ็มตาเตรียมไว้ให้เราจะที่สุดในชีวิตหรือเปล่าย้ำกันอีกครั้งนะครับอันนี้คือทั้งหมดครับเงื่อนไขนะครับในการร่วมสัมมนาในครั้งนี้เพียง เพียงเพียงเพียง มีนะฮะพัน พี วี ส่วนตัวนะในทุกๆเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาพัน พี วี ส่วนตัวในทุกเดือนนะครับแล้วกำหนดให้ทุก หนึ่งพัน พี วี ทีมอ่อนเท่ากับหนึ่งคะแนนท่องเที่ยวนะครับเดือนที่เก็บคะแนนท่องเที่ยวต้องมีพัน พี วี ส่วนตัวและมีสอง supervisor ใหม่ นะครับสมัครเดือนนั้นและเป็น supervisor ในเดือนนั้นสมัครข้ามเดือนมาปิดซุปในเดือนนี้ไม่นับนะครับเป็น member และเป็น supervisor ในเดือนเดียวกัน อย่างน้อยสอง supervisor ขึ้นไปมีพัน พี วี ส่วนตัวและคะแนนเป้าหมายท่องเที่ยวสำหรับคนที่สมัครตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคือเดือนนี้ตั้งแต่ต้นเดือนนะเก็บคะแนนในสี่เดือนรวมกันให้ได้แปดสิบคะแนนแค่นั้นเองนะครับส่วนนักธุรกิจ เอ็ม ตาเดิมคือพวกเราเรานะฮะหรือคนที่สมัคร เอ็ม ตามาก่อนวันที่หนึ่งพฤษภาเนี่ยเพียงแต่เอาคะแนนเฉลี่ยสามเดือนที่ผ่านมาคือกุมภามีนาเมษา เฉลี่ยกันสามเดือนได้เท่าไหร่คูณสี่เข้าไปแล้วมาบวกกับแปดสิบก็จะได้คะแนนเป้าหมายของการไปเยือนประตูสวรรค์ในเมืองจีน นะกับทริปที่ผ่านมาทั้งหมดเที่ยวฟรีอิ่มจังแล้วไปด้วยกันนะยกทีมเลยนะครับ สำหรับรหัสคู่ที่จะไปด้วยกันนะฮะก็ทำเพิ่มอีกเพียงยี่สิบคะแนนแค่นั้นเอง นะครับ เงื่อนไขทั้งหมดก็ตามนั้นนะครับดังนั้นอยากจะบอกว่าการสัมมนาพิเศษ เอ็ม สตาร์ พาตะลุยประตูสวรรค์เมืองจีนในครั้งนี้นะเกิดขึ้น ไม่ใช่เพื่อใครครับเพื่อเราและทีมงานของเราทั้งหมดเพื่อเราในฐานะเป็น Network Builder เพื่อเราในฐานะคนที่จะนำพาความสุขนำพาสุขภาพที่ดีนำพารายได้ที่ดีสู่ตัวเราเองและสู่ผู้คนนะครับ